สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกับแม่น้อยเด้อวันนี้กินข้าวต้มกุ้ง อืม มันปวดท้องมันก็เลยอยากกินร้อนๆไปซื้อจากเซเว่นมากินค่ะ นี่ ซื้อจากเซเว่นมากินข้าวต้มกุ้งนะคะ อืม เห็นไปดูดูคลิปของเชฟยันเนาะ พูดถึงพระ พระ พระอย่างว่าล่ะพระทุกวันนี้ พระ พระปลอมมันเยอะ อืม ไม่ไม่มีพระจริง พระจริงเนี่ยเขาจะอยู่ในศีลกินในธรรม ตื่นเช้ามาเขาก็ไปบิณฑบาตกลับมาเขาก็ฉันข้าวเสร็จ อืมเขาก็ทำวัดบ้าง อืม ไปทำโน่นทำนี่บ้างสอนหนังสือเณรบ้าง อืม เณรบวชใหม่ พระใหญ่ต้องสั่งสอนเณรอืม ให้ประพฤติที่ดีต่อไป ไม่ใช่ว่า ตื่นเช้ามา พระ ไลฟ์สด อืม ไปใส่ฉันข้าวเสร็จ อืมไลฟ์สดด่าคนนั้นคนนี้มันก็ไม่ใช่พระเนาะ พระทุกวันนี้พระมีหลายแบบหลายอย่าง อืม พระหากินก็มี พระเขาออกจากทางโลก เขาไปอยู่จุดนั้น เขาทำดีคิดดีทำดี ก็มีถมทีไป อยู่วัดไหนก็มีหมด พระดีก็มีพระชั่วก็ก็มีผสมผสานกันอยู่ในนั้นแหละ เราต้องดูให้มันออก อืม เราจะ เราไปกินไปทาน เราก็ถือว่าเราทานกับผ้าเหลืองกันแล้วกัน อย่าไปคิดอะไรให้มันมาก เขาทำยังไงเขาก็ได้รับอย่างนั้นแหละ อืม คนเรา คิดดีก็ได้ดี คิดชั่วก็ได้ชั่วแค่นั้นแหละ ไปบวชเป็นพระแล้วก็ยังทำชั่วอยู่มันก็ ไม่ใช่พระแล้วเนาะ คนเรา ถ้าเสียสละ ทุกอย่างไปทางตัดตัดใจไป ไปบวชเป็นพระแล้วต้องปฏิบัติให้มันได้ ถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็อย่าไปบวชให้มันเสียผ้าเหลืองเขา ทางโลกก็ตัดให้มันขาด อืม อันนี้ พระบางตนนะ เอาลูกไปเล่นอยู่วัดก็มี ก็ยังงงอยู่ เสียงลูกร้องเต็มวัดอยู่ อืม แบบนั้นก็ไม่ใช่พระแล้ว ถ้าเป็นพระมันต้องตัดทางโลกให้มันขาด ลูกเมียไปจังหัน จังหันเสร็จก็กลับบ้านแค่นั้น ไม่ต้องมา หอบลูกหอบเต้าไปเล่นอยู่วัด อย่างนั้นมันก็ไม่ถูกเนาะ คนเราถ้าคิดดีทำดี คนไปทำบุญทำทานเขาก็เต็มใจทำ อืม เขาทำแล้วเขาก็ภูมิใจว่า เออ นี่แหละ เพิ่น สละทุกสิ่งทุกอย่าง อืม สละทั้งโลก ไปบวชปฏิบัติธรรม อืม เย็นมาทำ ทำวัด อืม ทำวัดเสร็จก็สวดมนต์ สวดมนต์เสร็จก็นอน แค่นั้นตื่นเช้ามาก็ทำวัด เป็นกิจวัตรประจำวันของสงฆ์ มันต้องทำแบบนั้น ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะมานั่งไลฟ์สดอย่างนั้น มันไม่ใช่ อืม คุณสึกออกไปเลย ถ้าคุณทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้อง อืม มันไม่ใช่พระหรอก ถ้าเป็นแบบนั้น อืม ตื่นเช้ามา ไลฟ์สด ไลฟ์สดว่าคนนั้นว่าคนนี้ อืม ตำหนิคนนั้นคนนี้ มันไม่ใช่พระ อืม เพราะฉะนั้นคุณสึกออกไปเถอะ อืม อย่ามาขวางโลกอยู่เลย บวชไปคุณก็ไม่ได้บุญ จริงๆ ไม่ได้บุญ บวชไปไปทำบาปซะเปล่า ใช่ไหม ทุกคน เอฟ ซี ใครเห็นด้วยกับแม่น้อยเนาะ อืม พระแบบนั้นอย่าไปเคารพนับถือเลย พระดีๆมีถมถือ กินข้าวต้มกุ้งแบบนี้ ปวดท้อง ถ้าพระไม่หนีนะ เราไปใส่บาตร เราไปทำบุญ เราก็ ขยะแขยงเนาะ คนเราเนาะ เป็นไปทั่วที่ทั่วแดน คิดอะไรเลย อืม ซื้อฝรั่งมาด้วย ฝรั่งเซเว่น อันนี้ขนมด้วย อันนี้ก็ขนม กินข้าวเสร็จ คงกินไม่หมด มันเยอะ ข้าวต้มเยอะ ก็ให้เยอะ กล่องนึง เนี่ย ให้กุ้งเต็มเลย กินไม่หมด กินพอฮะ พอให้มีอาหารอยู่ในท้อง ให้เราไม่ปวดท้องก็พอ กินพอได้กินยา ไม่ใช่อะไรหรอก กินข้าวกินปลากันหรือยังเนาะ มาเด้อมาทานข้าวต้มกุ้งกับแม่น้อยค่ะ อร่อย ทานด้วยกันค่ะ ข้าวต้มกุ้งนะคะ ในโลกโซเชียลเนาะเป็นอย่างนี้แหละ ใครไม่เคยเจอก็ได้เจอนี่แหละแม่น้อยเกิดมาในชีวิตอายุเจ็ดสิบแล้วเพิ่งจะเคยเจอเคยพบนี่แหละ อืมอิจฉาตาร้อนกันมั่งกลัวกันได้ดี อย่างนั้นอย่างนี้ พี่น้องอิจฉากันไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนี่แหละอืม เกิดมาปานนี้แม่น้อยก็ไม่เคย เพิ่งจะเจอนี่แหละ คนเราอย่าไปอิจฉาตาร้อนกันเด้อใครได้ใครดีใครมี เขาก็เป็นบุญของเขาตั้งแต่ชาติก่อน เราเราไม่มีบุญไม่มีวาสนา เราเราอยู่ยังไงสภาพเราอยู่แบบไหนได้แบบไหน จะจนหรือรวยเราก็ อย่าไปอิจฉาตาร้อนกันเพื่อนเราเพื่อนเรามีเราก็ดีใจด้วย เพื่อนเราได้ดีเราก็ดีใจกับเพื่อนไม่ใช่ว่าเพื่อนได้ดีเราไปอิจฉาตาร้อนเพื่อนอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องอืม พี่น้องกันก็เหมือนกัน น้องมีเราก็ดีใจกับน้องพี่มีเราก็ดีใจกับพี่อย่างนั้นมันถึงจะถูกต้องนะคะ โอเคนะคะทุกคน ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจลุงป้าเด้อวันเกิดวันที่สิบเจ็ด สิงหานี่แหละวันเกิดป้าลุงเนาะ อย่าลืมสินค้าของป้าลุงและของเชฟยันนะ มีหน่อไม้หน่อไม้ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหน่อไม้ดองสามถุงหนึ่งร้อยยี่สิบ เก็บเงินปลายทางหรือจะโอนก็ได้ตามสบาย ใครใครถนัดแบบไหนก็เอาอย่าลืมไปอุดหนุนเชฟยันนะคะมีหน่อไม้หน่อไม้ดอง ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบสามขวดหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะเก็บเงินปลายทางหรือจะสะดวกโอนก็ได้ค่ะ นำเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง ห้า สอง สาม หนึ่ง สี่ค่ะอย่าลืมไปอุดหนุนเชฟยันและป้าลุงพลด้วยนะสินค้าป้าลุงก็มีทุกๆคน ใครมีสินค้าก็อุดหนุนกันไปนะคะใครมีกำลังก็อุดหนุนกันใครไม่มีก็ไม่ว่ากันก็ไปกดไลค์กดแชร์อย่าข้ามโฆษณาให้กันนะคะแล้วก็ขอบคุณ แม่น้อยอุดรสกิจข่าวขอบคุณที่ ไปติดตามทีมงานสกิจข่าวทุกๆท่านด้วยนะคะและทุกคนที่มี channel channel หรือใครมีช่องก็ไปติดตามกันให้ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายปุ้นๆค่ะ